สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้มีสินค้าอยู่ 5 เล่มค่ะ สินค้ามีน้อยนะคะ ก็ช่างกำลังเร่งงานสั่งให้ลูกค้าอยู่นะคะ ก็จะมีสินค้าออกมาให้ลูกค้าดูทุกๆวันนะคะ ฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube และไลฟ์สดด้วยนะคะ มาดูความยาวของมีดเล่มที่ 1 ค่ะ ตัวนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ 11.5 ใบกว้างของมีดจะอยู่ที่ 2.5 นะคะ สันหนาของมีดจะอยู่ที่ 8 มิลด้ามอยู่ที่ 6.5 เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ส่วนใบมีดทำจากเหล็กแหนบนะคะเหล็ก SPU 9 นะคะสำหรับลูกค้าใดที่สนใจสั่งมีดก็สั่งกันเข้ามา ชอบแบบไหนสไตล์ไหน หรือว่ามีแบบอยู่ในใจอยู่แล้วก็โทรหาแม่ค้าได้นะคะ เบอร์โทร 098-270-9213 นะคะ แอด line เบอร์นี้ได้เลยค่ะ หรือสนใจก็แบบตลับลูกปืนนะคะ ทางร้านเราก็มีนะคะ แต่ว่าก็มีไม่เยอะแต่ก็มีให้ลูกค้าอยู่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งนะคะเล่มที่ 1 ค่ะ มาดูเล่มที่ 2 ค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 11.5 นะคะ ใบกว้างก็อยู่ที่ 2.5 สันหนาของมีดอยู่ที่ 8 มิลด้ามอยู่ที่ 6.8 นะคะ ยาวรวมทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ ยาวรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 650 ค่ะ เล่มที่ 3 ค่ะ เป็นมีดใบข้าวนะคะ เล่มนี้ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 11 นิ้ว ใบกว้างจะอยู่ที่ 2.2 สันหนาอยู่ที่ 7 มิลด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ 17.8 17.5 ค่ะโทษทีค่ะ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ค่ะ เล่มที่ 4 ค่ะ เป็นใบมีดสีขาวนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 9.9 นะคะ ใบกว้างก็จะอยู่ที่ 2.5 สันหนาอยู่ที่ 7 มิลด้ามอยู่ที่ 6.5 นะคะ ยาวรวมทั้งหมดเลยจะอยู่ที่16 นิ้วค่ะ ปล่อยออกที่ 650 ค่ะ เล่มที่ 5 ค่ะ เล่มสุดท้ายนะคะ เป็นแลมโบ้นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 11.5 ใบกว้างของมีดจะอยู่ที่ 2.5 สันหนาอยู่ที่ 6 มิลด้ามอยู่ที่ 6.5 นะคะ ยาวรวมทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ค่ะ รับ 2 เล่มแพ็คคู่อย่างนี้นะคะ ราคานะคะลดได้เยอะเลยนะคะ วันนี้จัดโปรให้ลูกค้าอยู่ที่ 1,200 จัดส่งฟรีนะคะ แบบโอนนะคะถ้าแบบปลายทางจะอยู่ที่ 1,300 นะคะ ลูกค้าใดที่สนใจก็รีบทักแชทเข้ามานะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ มีอยู่แค่ 5 เล่มนะคะ ทางร้านเราก็จะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สินค้ามีปัญหาให้ส่งกลับมาทางร้านได้ตลอดเวลานะคะ ถ้าซ่อมได้ก็จะซ่อมให้นะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้ทางร้านเราเปลี่ยนเล่มใหม่ให้ลูกค้า ทุกท่านนะคะ ลูกค้าสบายใจลูกค้ารับไปสบายใจได้เลยนะคะ ถ้ารับมีดจากร้านช่างสันไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ